สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ศาลาพักใจ ศาลาแห่งความร่มเย็น ที่จะช่วยให้คุณวางภาระอันหนักอึ้งลง และเติมพลังใจให้เต็มเปี่ยมครับ คุณผู้ฟังครับ เคยมีคำกล่าวโบราณว่า คนเรามักใช้เวลาครึ่งชีวิตเพื่อหาเงิน และใช้เงินทั้งหมดในครึ่งชีวิตหลังเพื่อซื้อเวลา แต่ความจริงที่น่ากลัวกว่านั้นคือ ต่อให้มีเงินมากแค่ไหน เราก็ซื้อเวลาแม้แต่วินาทีเดียวไม่ได้ ถ้าวันนี้ สมมติว่าเป็นวันสุดท้ายของคุณ คุณมั่นใจไหมครับว่า กระเป๋าเดินทางของจิตวิญญาณคุณพร้อมแล้วหรือยัง มีอะไรติดค้างในใจที่ยังไม่ได้ทำไหม มีคำขอโทษที่ยังไม่ได้พูด หรือคำว่ารักที่ยังไม่ได้บอกใครหรือเปล่า วันนี้ศาลาพักใจไม่ได้จะชวนมาคุยเรื่องความตายให้หดหู่นะครับ แต่เราจะมาคุยเรื่องสี่มงคลชีวิตสูงสุด ที่มนุษย์ทุกคนควรทำและควรรู้ก่อนตาย เพื่อให้วันที่เรายังมีลมหายใจอยู่นี้ เป็นวันที่เราใช้ชีวิตได้อย่างคุ้มค่า และมีความสุขที่สุดครับ เรื่องที่หนึ่ง คือการปลดล็อกหนี้ทางใจ หรือการขอขมาและอโหสิกรรมครับ คุณผู้ฟังลองจินตนาการดูนะครับว่า การเดินทางไกลที่ต้องแบกเป้หนักๆสิบกิโลกรัม กับการเดินตัวปลิวสบายๆแบบไหนมีความสุขกว่ากัน แน่นอนว่าต้องเป็นการเดินตัวเบาใช่ไหมครับ แต่เชื่อไหมครับว่า หลายคนเลือกที่จะแบกก้อนหินแห่งความโกรธแค้น และก้อนหินแห่งความรู้สึกผิดไว้บนบ่าตลอดชีวิต จนกระทั่งวาระสุดท้าย มงคลข้อแรกที่ต้องรีบทำในขณะที่ยังมีแรง คือการให้อภัยและขออภัยครับ ไม่ต้องรอให้ถึงวันที่เรานอนติดเตียง หรือวันที่เขาจากไปแล้วค่อยไปเคาะโรงบอก วันนี้ลองสำรวจใจตัวเองดูครับ มีใครไหมที่เรายังโกรธ มีใครไหมที่เราเคยทำร้ายเขาด้วยคำพูด ถ้ามี ยกหูโทรศัพท์ หรือเดินไปหาเขาเลยครับ คำว่าขอโทษและให้อภัย คือกุญแจดอกสำคัญที่จะปลดโซ่ตรวนที่ล่ามใจคุณไว้ ให้คุณเป็นอิสระอย่างแท้จริง นี่คือกุศลที่ยิ่งใหญ่กว่าการทำบุญด้วยเงินทองเสียอีก เพราะมันคือทานอันสูงสุดที่เรียกว่าอภัยทานครับ เรื่องที่สอง มงคลที่หลายคนมองข้าม คือพระในบ้าน หรือความกตัญญูครับ มีเรื่องเล่าเรื่องหนึ่ง เศรษฐีคนหนึ่ง มัวแต่ทำงานหาเงิน สร้างตึกใหญ่โต เพื่อหวังว่าจะให้พ่อแม่ได้อยู่อย่างสุขสบาย แต่ในวันที่ตึกเสร็จสมบูรณ์ วันที่เขาจะพาพ่อแม่ย้ายเข้าไป กลับเป็นวันที่พ่อแม่ของเขาจากไปเสียแล้ว ตึกใหญ่โตนั้นกลายเป็นเพียงสิ่งก่อสร้างที่ว่างเปล่า ไร้หมายหมาย คุณผู้ฟังครับ มงคลชีวิตไม่ได้อยู่ที่วัดไกลๆครับ แต่อยู่ที่บ้านครับ พ่อแม่หรือผู้มีพระคุณที่เลี้ยงดูเรามา ท่านคือเนื้อนาบุญที่ประเสริฐที่สุด การได้ดูแลท่าน ป้อนข้าวป้อนน้ำ หรือแม้แต่การพูดคุยถามไถ่สารทุกข์สุขดิบด้วยน้ำเสียงที่อ่อนโยน นั่นคือการสร้างสิริมงคลให้กับชีวิตที่ดีที่สุดครับ อย่ารอให้ถึงวันที่ต้องไปเคาะโลงแล้วบอกว่ารักเลยครับ วันนี้ถ้าท่านยังอยู่ กลับไปกอดท่าน ซื้อของโปรดไปฝากท่าน หรือถ้าท่านไม่อยู่แล้ว การหมั่นทำบุญอุทิศส่วนกุศล และดำรงตนเป็นคนดี ก็ถือเป็นการตอบแทนคุณท่านที่ประเสริฐที่สุดเช่นกันครับ เรื่องที่สามคือการเรียนรู้วิชาตัวเบา หรือการละวางความยึดติดครับ เราถูกสอนให้สะสมมาตั้งแต่เด็ก สะสมเงิน สะสมยศตำแหน่ง สะสมข้าวของ แต่เราไม่ค่อยถูกสอนให้ทิ้ง ก่อนตาย สิ่งหนึ่งที่เราต้องรู้คือ ไม่มีอะไรเป็นของเราจริง แม้แต่ร่างกายนี้ เราก็แค่ยืมธรรมชาติมาใช้ชั่วคราว มงคลข้อนี้คือการฝึกให้ครับ ไม่ใช่ให้เงิน แต่คือการให้ความช่วยเหลือ ให้ความรู้ และที่สำคัญคือการให้ใจของตัวเองเป็นอิสระจากวัตถุ ลองฝึกสละของที่ไม่ใช้ แบ่งปันให้คนที่ขาดแคลน ฝึกทำใจให้กว้างขวางเหมือนแม่น้ำ ยิ่งเรากำเราก็ยิ่งเหนื่อย แต่พอเราแบมือออก เราจะรับความสุขที่ประณีตกว่าเข้ามาแทน การฝึกละวางตั้งแต่วันนี้ คือการซ้อมตายก่อนตายครับ เมื่อถึงเวลาต้องไปจริงๆ เราจะไม่ทุรนทุรายห่วงหน้าพะวงหลัง จิตจะผ่องใส และนั่นคือทางไปสู่สุคติภูมิที่แท้จริงครับ และเรื่องสุดท้าย เรื่องที่สี่ มงคลสูงสุดคือ การมีสติเป็นที่พึ่งครับ ท่ามกลางโลกที่วุ่นวาย สิ่งเดียวที่จะปกป้องเราได้ ไม่ใช่ประกันชีวิต ไม่ใช่เงินในบัญชี แต่คือสติและปัญญาครับ สติจะช่วยให้เรารู้เท่าทันอารมณ์ เมื่อโกรธก็รู้ว่าโกรธ เมื่อทุกข์ก็รู้ว่าทุกข์ ไม่จมดิ่งไปกับมัน ปัญญาจะช่วยให้เราเข้าใจความจริงของโลก ว่าทุกอย่างมีการเปลี่ยนแปลง เกิดขึ้น ตั้งอยู่ และดับไป การได้ฟังธรรม การได้ฝึกสมาธิเจริญสติวันละนิด คือการสร้างเกราะแก้วคุ้มครองใจครับ คุณผู้ฟังครับ อย่าประมาทในวัยและเวลา อย่าคิดว่าเดี๋ยวแก่แล้วค่อยเข้าวัด เดี๋ยวเกษียณแล้วค่อยปฏิบัติธรรม เพราะความตายไม่มีนิหมายหมาย มันอาจจะมาเคาะประตูบ้านเราวันนี้ หรือพรุ่งนี้ก็ได้ ถ้าเรามีสติพร้อมอยู่เสมอ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น จิตใจของเราจะมั่นคง ไม่หวั่นไหว เหมือนภูผาที่ไม่สะเทือนด้วยแรงลมครับ สรุปนะครับ สี่มงคลชีวิตที่ต้องรีบทำก่อนจะสายเกินไป เคลียร์ใจ ขอขมาและให้อภัย อย่าแบกความโกรธข้ามภพข้ามชาติ ดูแลใจ กตัญญูต่อผู้มีพระคุณคือรากฐานของความเจริญ ปล่อยวางใจ รู้จักให้ รู้จักสละ เพื่อความเบาสบาย รักษาใจ มีสติและธรรมะเป็นเกราะคุ้มกัน ถ้าทำได้ครบทั้งสี่ข้อนี้ ไม่ว่าวันสุดท้ายจะมาถึงเมื่อไหร่ คุณก็จะเป็นผู้ชนะในสังสารวัฏนี้ครับ เป็นผู้ที่จากไปอย่างสง่างาม ทิ้งไว้เพียงตำนานแห่งความดีงามให้คนรุ่นหลังได้จดจำ ลองเริ่มทำทีละข้อตั้งแต่วันนี้นะครับ ไม่ต้องรอพรุ่งนี้ เพราะพรุ่งนี้อาจไม่มีจริง หวังว่าเรื่องราวในวันนี้จะเป็นเข็มทิศนำทางให้คุณผู้ฟังใช้ชีวิตอย่างมีสติ และมีความสุขในทุกลมหายใจนะครับ สำหรับท่านใดที่ชื่นชอบเรื่องราวธรรมะดีๆ และต้องการฟังสาระที่เป็นประโยชน์ต่อการดำเนินชีวิต และการเตรียมตัวก่อนตายแบบเจาะลึก ผมขอแนะนำให้ลองไปติดตามช่องธรรมะก่อนนอน Podcast นะครับ ที่นั่นมีคลังธรรมะมากมายที่จะช่วยกล่อมเกลาจิตใจของคุณให้สงบเย็นยิ่งขึ้นครับ สำหรับวันนี้ศาลาพักใจขอลาไปก่อน ขอให้ทุกท่านเจริญทั้งทางโลกและทางธรรม ใช้ชีวิตทุกวินาทีให้เป็นกำไรนะครับ สาธุ